พี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับที่เขามาเล่นในตลาดหุ้นนะครับก็คงอยากได้กำไรก้อนโตจากการเล่นหุ้นใช่ไหมครับหรือหาลักษณะของหุ้นเด้งนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชันไหนหรือเทคนิคไหนดีนะครับในการหาหุ้นเด้งครับและเนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมจะเอา1ฟังก์ชันนะครับที่พี่ๆนักลงทุนหลายคนนิยมใช้งานกันครับฟังก์ชันนั้นนะครับคือฟังก์ชัน MACD นั่นเองนะครับกับ5เทคนิคหาหุ้นเด้งนะครับด้วยฟังก์ชัน MACD นั่นเองนะครับเทคนิคนี้นะครับถือว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ยากครับพี่นักลงทุนมือใหม่นะครับหรือพี่ๆที่ใช้ฟังก์ชัน MACD อยู่ครับก็สามารถนำมาใช้ได้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับเทคนิคหาหุ้นเด้งด้วย MACD นั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับก็เคยใช้งานในส่วนของฟังก์ชัน MACD มาก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าฟังก์ชัน MACD นะครับเป็นฟังก์ชันที่เขามีบอกอะไรกันได้บ้างครับบอกถึงลักษณะโมเมนตัมได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาเป็นโมเมนตัมขาลงหรือเป็นโมเมนตัมขาขึ้นได้บอกถึงจุดซื้อจุดขายนะครับจากการดู Golden Cross และ Death Cross ได้นะครับก็เรียกได้ว่าฟังก์ชัน MACD ครับเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่บอกถึงลักษณะต่างๆครับได้ครบถ้วนเลยหรือว่าถ้าเกิดเราดูฟังก์ชันเดียวครับเราก็สามารถหาจุดซื้อจุดขายเราสามารถดูเทรนของเขาได้ด้วยนั่นเองนะครับและในเนื้อหาคลิปนี้นะครับตามชื่อหัวข้อครับผมจะมาสอนกันครับกับเทคนิคหาหุ้นเด้งครับหุ้นเด้งคืออะไรฮะหุ้นเด้งคือหุ้นที่เราสามารถทำกำไรก้อนโตได้ใช่ไหมฮะ5เทคนิคนี้นะครับที่เราจะมาสอนกันนะครับมีอะไรบ้างและพี่ๆต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก่อนที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับในเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนในส่วนของ3เทคนิคก่อนครับกับ3เทคนิคหาหุ้นเด้งนะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับผมจะมาสอนอีก2เทคนิคที่เหลือนะครับสำหรับพี่ๆหลายคนนะครับที่อยากเรียนในส่วนของทั้ง5เทคนิคนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับเรามาเริ่มเนื้อหาจาก3เทคนิคแรกก่อนดีกว่าครับกับ3เทคนิคหาหุ้นเด้งนะครับตาม MACD นะครับเริ่มจากวิธีที่1หรือเทคนิคที่1นะครับเทคนิคที่1นะครับคือเราต้องหาลักษณะของหุ้นขาขึ้นก่อนครับหุ้นขาขึ้นของ MACD ครับเขาเกิด Death Cross และ Golden Cross นะครับภายในเท่าไหร่ครับภายใน 1-2 วันนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของที่เราจะหาแล้วครับยิ่งเขาเกิด Death Cross และ Golden Cross นะครับภายในถึง2วันนะครับเน้นย้ำนะครับคือเกิด Death Cross ก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาเกิด Golden Cross ในทันทีนะครับภายใน 1-2 วันเราก็มีโอกาสได้หุ้นเด้งนั่นเองนะครับเข้าไปสู่เทคนิคที่2หรือวิธีที่2กันนะครับราคาหุ้นของเขาลงมาครับหรือไซด์เวย์มานั่นเองลักษณะโมเมนตัมขาลงของตัว MACD ของเขาครับไม่ได้ต่ำกว่า รอบก่อนหน้านะครับหุ้นของเขามีโอกาสที่จะขึ้นได้นั่นเอง ที่ผมบอกครับคือเราต้องหาลักษณะของหุ้นนะครับที่เป็นแนวโน้มขาลงหรือ sideway มาก่อนครับหลังจากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของโมเมนตัมของ MACD ครับโมเมนตัมขาลงของ MACD นะครับในรอบแรกอะครับของเขาต้องมีลักษณะที่เป็นลักษณะที่สูงกว่าหรือต่ำกว่ารอบที่ 2 นั่นเองนะครับหรือดูไม่ยากครับโมเมนตัมขาลงของเขาที่มันมีการลงมาเรื่อยๆครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้านั่นเองนะครับถ้าเกิดเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับเรามีโอกาสนะครับที่ได้หุ้นกลับตัวครับหรือหุ้นเด้งที่สามารถทำกำไรก้อนโตได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไปสู่เทคนิคที่ 3 นะครับ MACD ของเขาครับเกิดสัญญาณ Golden Cross บ่อยๆในแถวเส้นศูนย์นะครับยิ่งเกิดขึ้นหลายครั้งยิ่งมีโอกาสเป็นหุ้นเด้งนั่นเองที่ผมบอกครับคือ MACD ของเขาต้องเกิดลักษณะอะไรฮะเกิดลักษณะ Golden Cross บ่อยๆนะครับในแถวเส้นศูนย์ยิ่งเกิดขึ้นหลายครั้งยิ่งมีโอกาสเป็นหุ้นเด้งนั่นเองในเทคนิคที่ 3 หรือวิธีที่3เนี่ยครับเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกับวิธีที่ 1 หรือเทคนิคที่ 1 นั่นเองก็คืออะไรฮะเกิด Death Cross และ Golden Cross ภายใน 1-2 วันนะครับแต่ตรงเนี้ยครับในส่วนของเทคนิคที่ 3 ที่เราจะมาเพิ่มเติมเนี่ยครับคือเขาต้องเกิดอยู่บริเวณแถวเส้นศูนย์นั่นเองนะครับยิ่งเขามีการเกิดบริเวณแถวเส้นศูนย์หลายครั้งเท่าไหร่ครับมีโอกาสนะครับที่เราจะได้หุ้นเด้งแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายพร้อมตัวอย่างกราฟไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูกับในส่วนของเทคนิคที่ 1 กันก่อนเลยฮะเราหาหุ้นขาขึ้นใช่ไหมฮะลักษณะของ MACD ของเขาต้องเกิด Death Cross และ Golden Cross นะครับภายใน 1-2 วันนะครับมาดูกันตัวอย่างนี้เลยฮะสังเกตก่อนเลยครับว่าเราได้ลักษณะของหุ้นขาขึ้นหรือเปล่าครับหุ้นขาขึ้นเราดูไม่ยากครับราคาจุดสูงนะครับกับราคาจุดต่ำของเขาต้องเป็นลักษณะอย่างไรฮะ ดูไม่ยากนะครับราคาจุดสูงนะครับกับราคาจุดต่ำของเขานะครับต้องมีลักษณะที่เป็นการยกสูงขึ้นนั่นเองเนี่ยฮะสังเกตเห็นได้นะครับจุดสูงจุดต่ำของเขานะครับมีการยกกันสูงขึ้นนะครับอันเนี้ยเขาพูดถึงลักษณะของอะไรฮะลักษณะของหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองหลังจากเราได้ลักษณะของหุ้นแนวโน้มขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเราติดตามกันต่อครับถ้าเกิดเขาเจอลักษณะของ Death Cross และ Golden Cross นะครับภายใน 1-2 วันตรงเนี้ยพี่ๆก็มีโอกาสนะครับที่จะได้หุ้นที่ราคาเขาไปต่อครับดูจากตัวอย่างเลยฮะเขาเกิดสัญญาณอะไรฮะอันนี้ดูจากตัวอย่างนี้ก่อนฮะเขาเกิดสัญญาณ Death Cross นะครับคือเส้น fast นะครับตัดลงเส้น slow ครับแล้วก็มีการตัดกลับขึ้นมาภายใน 1-2 วันนะตรงนี้ครับก็จะสังเกตนะครับหลังจากตัดกันขึ้นมาปุ๊บราคาเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อครับเหมือนกันเลยฮะในตรงนี้ครับเกิด Death Cross ก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาเกิด Golden Cross อีกรอบนึงนะครับก็จะได้เป็น2จุดนี้ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยพี่ๆก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเขาก็จะเป็นการขึ้นต่อนั่นเองนะครับเทคนิคนี้นะครับดูไม่ยากครับเราดูแค่เส้น fast กับเส้น slow ครับถ้าเกิดเส้น fast มีการตัดเส้น slow ลงและภายใน 1-2 วันนะครับเกิด Golden Cross นะครับคือเส้น fast ของเขามีการตัดขึ้นนะครับณตรงนี้พี่ๆก็สามารถหาจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับกับตัวอย่างตัวถัดไปนะครับหุ้น STPI ครับเริ่มแรกเลยฮะเรามาติดตามแนวโน้มของเขาก่อนนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาลงหรือแนวโน้มขาขึ้นนะครับเห็นจากช่วงแรกที่พี่จะสังเกตเห็นก่อนเลยใช่ไหมครับว่าเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มอะไรฮะแนวโน้มขาลงนั่นเองดูไม่ยากครับจุดสูงกับจุดต่ำของเขามีลักษณะที่เป็นการย่อลงต่ำลงเรื่อยๆครับจนถึงจุดหนึ่งของเขาจะสังเกตเห็นนะครับ หลังจากเขาเป็นแนวโน้มขาลงมาสักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับเขาเริ่มมีการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับและแนวโน้มขาขึ้นของเขาก็เกิดสัญญาณเลยฮะเกิดสัญญาณ Death Cross นะครับแล้วก็เกิดสัญญาณ Golden Cross นะครับภายใน 1-2 วันนั่นเองที่ผมบอกพี่ๆนะครับว่าหลังจากที่เขาเริ่มมีการกลับตัวแล้วครับหรือว่าจุดสูงจุดต่ำของเขาเริ่มมีลักษณะเป็นยังไงฮะยกตัวสูงขึ้นเรียบร้อยแล้วครับณตรงเนี้ยพี่ๆก็สามารถนำมาดูกันได้นะครับหลังจากเนี่ยฮะที่ดูง่ายๆเลยฮะเกิดแนวโน้มขาลงใช่ไหมฮะหลังจากเป็นแนวโน้มขาลงสักพักหนึ่งแล้วครับจุดสูงจุดต่ำของเขามีการยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆฮะณตรงเนี้ยเราก็พูดได้แล้วครับว่าเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับเราติดตามกันให้ดีเลยฮะเขาเกิดสัญญาณ Death Cross ก่อนครับหลังจากเกิด Death Cross เรียบร้อยแล้วเขาต้องเกิดสัญญาณ Golden Cross นะครับภายใน 1-2 วันนะครับเน้นย้ำนะครับว่าเขาต้องเกิดสัญญาณ Death Cross ก่อนนะครับและเกิดสัญญาณ Golden Cross ภายใน 1-2 วันนะครับหลังจากเกิด 1-2 วันมาเรียบร้อยครับราคาเขาก็มีโอกาสที่จะอะไรฮะขึ้นต่อนั่นเองนะครับอันนี้หลังจากเราเรียนรู้เทคนิคที่ 1 ไปเรียบร้อยครับเราไปเข้าสู่เทคนิคที่ 2 กันนะครับกับหุ้น ABM ครับราคาหุ้นของเขาครับมีการลงหรือไซด์เวย์มาครับ ในส่วนของโมเมนตัมขาลงของ MACD ของเขาครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้าครับหุ้นของเขามีโอกาสที่จะขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ดูไม่ยากครับเราดูแค่ในส่วนของโมเมนตัมอย่างเดียวครับเริ่มแรกเลยครับเรามาดูสังเกตในส่วนของราคาก่อนครับราคาของเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงครับถ้าเกิดเราเห็นในส่วนของจุด low ของเขาที่มันเป็นเกิดลักษณะอะไรฮะเกิดลักษณะ lower low ครับกับจุด high ของเขาครับว่าเกิดลักษณะ high over low นั่นเองคือลักษณะของแนวโน้มขาลงใช่ไหมฮะ นอกจากเป็นแนวโน้มขาลงแล้วครับในลักษณะของแนวโน้มของที่เป็นลักษณะ sideway ครับอันนี้เราก็สามารถนำมาดูกันได้นะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยครับเราดูในส่วนของโมเมนตัมกันต่อครับโมเมนตัมของเขาเป็นยังไงฮะโมเมนตัมขาลงของ MACD ของเขาครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้านะครับหุ้นของเขามีโอกาสที่จะขึ้นได้นั่นเองสังเกตจาก2จุดนี้นะครับที่ผมติ๊กถูกไว้ครับจุดแรกคือจุดนี้นะครับที่เป็นโมเมนตัมขาลงครับเราตีเส้นเลย1เส้นก็ได้ครับเพื่อมาสังเกตดูนะครับแล้วก็ดูโมเมนตัมขาลงรอบที่2ครับจะสังเกตนะครับว่าโมเมนตัมขาลงของเขาครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้าใช่ไหมฮะหลังจากเขาไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้ามาเรียบร้อยแล้วครับเป็นจุดที่บอกครับหรือสัญญาณในการแจ้งเตือนครับว่าราคาของเขามีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับอันเนี้ยเราไปดูตัวอย่างตัวถัดไปกันดีกว่าฮะหุ้น JTS นะครับ จะสังเกตเลยฮะหุ้น JTS ของเขาครับเกิดอะไรก่อนฮะเกิดลักษณะของ แนวโน้มขาลงกันก่อนครับนี่ฮะสังเกตนะครับเขาเกิดลักษณะของแนวโน้มขาลงดูไม่ยากครับ lower low ครับกับ higher low ครับคือราคาของเขามีจุดต่ำที่ลงมาเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ลักษณะของโมเมนตัมขาลงของ MACD ของเขาครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้าครับสังเกตจากจุดที่ผมตีสี่เหลี่ยมไว้นะครับอันนี้แท่งแรกนะครับอันนี้อันที่2อันที่3แล้วก็อันที่4นะครับสังเกต4จุดนี้จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับว่าโมเมนตัมขาลงของเขาอะครับแต่ละรอบอะครับรอบแรกรอบ2รอบ3และรอบที่4นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับรอบที่1นะครับรอบที่2รอบที่3นะครับแล้วก็รอบที่4นะครับสังเกตดูไม่ยากครับรอบที่2ของเขาครับจะไม่ได้ต่ำกว่ารอบที่1รอบที่3ของเขานะครับจะไม่ได้ต่ำกว่ารอบที่2แล้วก็รอบที่4ของเขานะครับไม่ได้ต่ำกว่ารอบที่3นั่นเองที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเขายิ่งมีการเกิดสัญญาณบ่อยๆอะครับหรือว่าโมเมนตัมขาลงเขาเกิดบ่อยๆครับพี่ๆค่อยหาจุดซื้อที่หลังครับซึ่งการหาจุดซื้อเนี่ยครับพี่ๆก็สามารถใช้จุด Golden Cross ของ MACD ในการช่วยดูได้ครับเหมือนจุดนี้ครับ เขาเกิด Golden Cross ใช่ไหมฮะหลังจากเกิด Golden Cross มาเมื่อไหร่ครับพี่ๆค่อยตีเป็นจุดอะไรครับพี่ๆค่อยตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของเทคนิคที่3กันต่อครับเทคนิคที่3นี้ก็เป็นเทคนิคที่ไม่ยากครับแล้วก็อยากให้พี่ๆได้มาลองใช้งานกันนะครับเทคนิคที่3นี้นะครับกับตัวอย่างหุ้นเซนครับ MACD ของเขาครับเกิด Golden Cross บ่อยๆนะครับในแถวเส้นศูนย์ยิ่งเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับยิ่งมีโอกาสเป็นหุ้นเด้งแรงนั่นเองนะครับที่ผมบอกนะฮะว่าการเกิด Golden Cross บ่อยๆในหลายๆครั้งเนี่ยครับเขาต้องเกิดในใกล้ในเส้นอะไรฮะใกล้เส้นศูนย์นั่นเองซึ่งเส้นศูนย์ของเขาครับก็คือในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมฮะหรือในส่วนของเส้นนี้นั่นเองนะครับสังเกตเห็นไม่ยากครับจากตัวอย่างกราฟหุ้นเนี่ยครับเขา sideway มาอยู่สักพักหนึ่งครับซึ่งในช่วง sideway ของเขาเขาเกิดจุดอะไรฮะเขาเกิดจุด Golden Cross นั่นเองนะครับณจุดนี้เขาเกิด Golden Cross ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเขาเกิด Death Cross Golden Cross นะครับ Death Cross Golden Cross นะครับยิ่งเขาเกิด Golden Cross บ่อยๆอะครับในช่วงใกล้เส้นศูนย์นะครับเป็นสัญญาณในการบอกแล้วครับว่าเขามีโอกาสเป็นหุ้นเด้งนะครับ ซึ่งที่ผมบอกนะตรงนี้ครับเขาจะมีลักษณะนะครับที่คล้ายกับเทคนิคที่1นะครับที่คืออะไรฮะเขาเกิดสัญญาณ Death Cross และภายใน 1-2 วันใช่ไหมฮะเขาเกิดสัญญาณ Golden Cross ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับเราก็มีโอกาสที่จะได้หุ้นเด้งเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ครับอยู่เทคนิคที่3เนี่ยครับมันเหมือนลักษณะเป็นลักษณะของการยืนยันครับเกิด Death Cross Golden Cross Death Cross Golden Cross Death Cross Golden Cross หลายๆรอบตรงนี้ครับก็มีโอกาสนะครับที่เราจะได้หุ้นที่ทำราคาในกำไรก้อนโตนั่นเองนะครับสังเกตไปเรื่อยๆนะครับเกิดได้หลายครั้งในช่วงนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับเขามีการเด้งกันขึ้นมาครับและมีการเด้งแรงด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่พี่จะสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างตัวถัดไปกันดีกว่าครับ หุ้น ERW ครับ เหมือนกันเลยฮะเขาต้องเกิดลักษณะของอะไรฮะต้อง MACD ของเขานะครับ ต้องเกิดลักษณะของ Golden Cross บ่อยๆนะครับ ในแถวเส้นศูนย์นั่นเอง ยิ่งเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ยิ่งมีโอกาสเป็นหุ้นเด้งแรงนั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเลยฮะ เราดูกันไม่ยากเลยฮะ เราหาจุดที่เขาเกิด Golden Cross ก่อนใช่ไหมฮะ อันนี้เกิด Golden Cross ใช่ไหมฮะ ในส่วนนี้เขาเกิด Golden Cross นะครับ ในส่วนนี้เขาเกิด Golden Cross นะครับ ซึ่ง 3 จุดเนี้ยครับ เขาเป็นลักษณะของการเกิด Golden Cross ใกล้เส้นอะไรฮะ ใกล้เส้นศูนย์นะตรงนี้นั่นเองนะครับ ยิ่งใกล้เส้นศูนย์เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ สังเกตเห็นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใกล้เส้นศูนย์เราก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องเข้าซื้อนะครับ เราก็รอติดตามไปเรื่อยๆได้ครับ เราอาจจะรอในช่วงที่ราคาของเขาครับ สามารถทะลุจุด breakout ได้ หรือว่าสามารถทะลุแนวต้านเดิมได้ครับ หรือแนวต้านที่สำคัญได้ เราค่อยตีเป็นจุดเข้าซื้อก็ยังทันนะครับ สังเกตเหมือนช่วงนี้เลยฮะ อันนี้ผมตีนะครับนะเส้นหนึ่งของเขาครับ และตรงเนี้ยเขาสามารถทะลุขึ้นได้ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง สังเกตเห็นเลยฮะ หลังจากเข้าซื้อเรียบร้อยครับ ราคาเขามีการวิ่งต่อทันทีเลยฮะ แล้วก็เป็นการทำกำไรก้อนโต หรือเป็นการทำกำไรณหุ้นเด้งด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น 3 เทคนิคแรกนะครับ ที่เราสอนกันนะครับ ในส่วนของวิธีหาหุ้นเด้งนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับ เทคนิคที่ 1 เลยฮะ หุ้นขาขึ้น MACD ครับ เกิดสัญญาณ Death Cross และ Golden Cross นะครับ ภายใน 1-2 วันนั่นเอง ไปสู่เทคนิคที่ 2 นะครับ ราคาหุ้นของเขามีการลงมาหรือ sideway ครับ โมเมนตัมขาลงของ MACD ไม่ได้ต่ำกว่ารอบก่อนหน้านะครับ ลักษณะของเขานะตรงนี้มีโอกาสนะครับที่หุ้นของเขาจะขึ้นได้นั่นเองนะครับ และเข้าสู่เทคนิคที่ 3 นะครับ MACD ของเขาเกิดสัญญาณ Golden Cross บ่อยๆ ในแถวเส้นศูนย์นะครับ ยิ่งเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ยิ่งมีโอกาสเป็นหุ้นเด้งแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดกับ 3 เทคนิคแรกนะครับ ในส่วนของการหาหุ้นเด้งตาม MACD นะครับสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่อยากเรียนอีก 2 เทคนิคที่เหลือนะครับ เราก็จะสอนในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เราก็จะมีการลงคลิปนะครับ หรือแชร์เทคนิคดีๆนะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนสายเทคนิคอลนั่นเองนะครับ